วันนี้เรามา งานวัดที่ วัด ตาขุนนะครับ อยู่ปากทางเข้าเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลาน จะไปดูในตลาด โอ้ ของกินดีๆเยอะเลย ข้างใน ฮะ เดินเข้าไปในวัดเลยปะ ดูเลย มีตลาดออก โอ้ เธอลองไปดูดิ วันนี้มีใครมา เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้ใครเอ่ย อ๋อวันนี้เบบี้ดัก วันนี้เรามาดูงานวัดแถวใต้หน่อย โอ้หมดยำ หมูทอดมีผัด ซูชิ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรทอดอ่ะ คืออะไร แอปวันนี้มีเบบี้ดัก คืออะไรอ่ะ เป็นสติงเหรอ ฮะ วันนี้วงเบบี้ดักมา ด้านในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า รองเท้า พวกอุปกรณ์ไอที หูฟังลำโพง กางเกงจีน199 บาท เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในอ่ะ อันนี้เป็นกิฟต์ช็อป20 บาท มีไหมข้างในมีอะไรไหม
ก่อนได้นะคะแวะได้นะ
อ้าว เหรอ วันนี้วันสุดท้ายแล้วไง ของกินมีแต่โซนข้างนอกนั่นแหละ ชุดเครื่องพระสร้อย เท้ากระเป๋าหนัง โซนนี้โซนของเล่น ขนมเบื้องแม่ละเมียด โอ้ เกาลัดก็ขายดีเลยเหลือหน่อย นี่อยู่คู่กับงานวัดตลอดกาล ขนมเบื้องครับโอ้ยน่ากิน นี่แล้วก็นี่ โอ้ยมันเหมือนไก่กอแร้จังนะมันไม่ใช่ไก่กอแร้หรอ ไก่ย่าง ข้าวหลามน่ากิน ข้าวหลามน่ากินเลย เฮ้ย ข้าวหลามแพงเปล่าวะ อยากกินข้าวหลามอ่ะ เสื้อผัดอะไรอันนี้วุ้นเส้น
เออ เอาจะเอาอะไร ฉันอยากกินผัดเส้นใหญ่
เส้นเล็ก ฉันอยากได้ข้าวหลามอ่ะบังเท่าไหร่ไม่รู้
อะไรก็ไปนั่นแหละ40 บาทอันนั้นพอไหมพอหรือ
ไม่รู้ ขายไงในข้าวหลามอ่ะ
บอกละ50 บาททุกอันครับ
บอกละ50เจ๊ก 50
จะเอาไหมอ่ะ
ไม่เอาก็ได้ เอาอย่างอื่นก็ได้
แล้วขนมหวานนะ
อยากหากินโชคลาภอ่ะไปกินที่ไหนวะ
ไม่มีดิ จะกินน้ำพริกเห็นน้ำพริกเคยเห็นน้ำพริกหรือยัง น้ำพริกน่ากินดิเออ
มีก็เอาเลยสิ แต่อยากกินน้ำพริกนี่แหละ กล่องเท่าไหร่
20 บาท
เฮ้ย20 บาทเหรอ โอเคเยอะ20 บาท ใช่
นั่งกินเล่นๆนั่งกิน
หาร้านลาบที่ไหนดีวะ
ไม่ได้กินหรอก มันนี่แหละ
ก็เธอพูดให้อยากกินนะ
เออไม่ใช่ไง
<laughs>
เออ
อันนี้ฝั่งนี้ลูกชิ้นทอดไก่ทอด มา วันสุดท้ายหรือเปล่าดูนี่ ในงานเหมือน มีไม่เยอะ เดี๋ยว ตรงไหน โอ้ยสลัดก็น่ากิน สลัดเพื่อสุขภาพกล่องละ40 บาท ไหนน้ำพริก
เราดูข้าวเปล่าให้ฉันหน่อย
โอ้ยมีหน่อไม้ต้มด้วย
อันนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงใหญ่50ถุงเล็ก30น่าจะหมดแล้วถุงนี้
แล้วแต่ถุงใหญ่แล้วอ่ะถุงเล็ก จ้ะ
<laughs> มีผักอะไรกินนะ
อืมแกงเปิดก็น่ากินอ่ะนะ
ไม่
อ๋อนี่ถึง
นั้นปลาทูปลาร้าครับ
นี่ก็ถูกปลาร้าอันนี้แมงดาปลาร้าใช่ไหม
แมงดาปลาร้า
เอาอะไรจ้า
อันนี้ปลาทูปลาร้า ไม่เอาน้ำพริกอะไร
60 บาทครับ
พวกสารพัดน้ำพริกเลย
ขยับมาเลย
มึงมีไปทำไหม อ๋อเอามะเขือกับน้ำพริกมา
อย่างละ30ครับ60 บาท
เอาอะไรปะเอาแกงเผือกไปปะ
อืมเอาไหมอ่ะ
แกงเผือกน่ากินนะน่าดูดิ
ปลาร้าเขามันเอาอะไร
เนี่ยปลาร้ามันเอาแค่นี้มันเอาตัวนี้ไป
ตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้
เขาซื้ออันนี้กับอันนี้ไปมั้งเมื่อกี้นะ
จะเอาอะไร
แล้วก็เอาปลาร้าไปด้วยดิ
ปลาร้าแมงดาครับตัวนี้ฝั่งนี้แมงดา
เออเอาปลาร้าแมงดา
หมูครับลาบหมูครับหมูซ้ายนั่นลาบเป็ดแต่นี่อันนั้นยำหมูนั่นลาบเป็ด
เอาแกงหน่อไม้ใช่ไหมจ๊ะ เอาไหมเธอ
ครับ เขามีข้าวเหนียวไหม
มีค่ะข้าวเหนียวมีค่ะเอามีทั้งขาวทั้งดำค่ะ
<laughs> หลบกันเออไม่ต้องไม่ต้องเลย
เอาอะไรอีก
เมื่อไหร่อยากได้ปลาร้าน่ะแมงดา
อันนี้
เปรี้ยวนิดนึงครับผมใส่น้ำมะขาม
ไม่เอานิดนึง
มันเปรี้ยว มันไม่ใช่เปรี้ยวนะไม่ออกเลยนะที่เรากินกันนะแต่จะใส่น้ำมะขาม
อันนี้เปรี้ยวไหม
นี่ข้าวเหนียว สองห่อพอไหม ไปยังไปยัง นี่นะครับ
ผักสองห่อ20จ้า
เท่าไหร่นะ
20 บาท หมูใส่ หมูพร้อมทอนให้80 บาท
ค่ะ
เราไม่ค่อยชอบขนาด น้ำพริกเปรี้ยวเนาะ
อืม
<laughs> มันไอแอปมันซื้อไปมั่งแล้วแหละ
ใส่ทั้งมะขามเลยนะมะเขือเทศก็เปรี้ยวดิ
อืม ฝั่งนี้ลูกชิ้นปิ้งเลย ทั้งหมูปิ้งเลย
ไม่กล้าว่าเลยพี่
เขาเรียกขนมอะไร นี่ ทำสวยดี หาอะไรอีกอะ <laughs> หน่อไม้ต้มก็เหลือแต่อันใหญ่เว้ย จะกินหน่อไม้ต้มซะหน่อย อ๋อฝั่งนี้ผลไม้ แก้วมังกรแก้วมังกร70แพง มันไอช่วงนี้มันไม่ใช่หน้ามันเหรอ แตงโม เอาผักไปกินกับน้ำพริกก่อนเพราะมะเขือก็สวยอยู่
ไหมคะสดๆเลยนะคะจากสวนค่ะ
มะเขือก็อ่อนดีนะ เอ้ยแตงกวา
อยาก ก็ไปซื้ออยู่
พอได้ ไอ้น้ำพริกมึงได้น้ำพริกอะไรมา
แมงดา กับมะเขือ
อ๋อ
แม่ไม่กล้าซื้อแอป
ไอแอปมันซื้อมาแล้วแมงดา
ใส่ทั้ง มะเขือเทศใส่ทั้งมะขาม
ก็เลยไม่กล้าซื้อ
รู้ได้ไง
แต่เขาบอก
เขาบอกแม่งถามเมื่อกี้
ไม่เปรี้ยวหรอกใส่มะเขือเทศมะขามไม่ซื้อ
<laughs> ใส่ทั้งมะขามมะเขือเทศมันจะไม่เปรี้ยวได้ไง
เป็นมุกข้างกลาง
<laughs> กลางคืนจะมีคนหรือเปล่า ไก่ติดหนังกระเพาะ ตูดโอ้มีครบเลยอะ มาดูสลัดสักหน่อยอ่ะ ตรงไหนว่าสลัด อืม อืม ชุดเท่าไหร่เนี่ย อืม อืม เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ผลไม้ค่ะ อันนี้ธัญพืชเส้นแก้ว
อ๋อ50เหมือนกันหมด ไม่ซื้อเลยเดินหนีเลย ป้ายเขียน40แต่เราไปถาม50ว่างั้น
ผักมัน
บอกราคาไม่ตรงกับป้ายเดินหนีแล้ว
อันนี้น่ากิน ไม่เป็นไก่
ป้ายเขียนไว้40 บาท พ่อไปถามบอก50เดินหนีเลย
อุ้ยแอปเนี่ยอะไรเนี่ยแอป
เอาเพิ่มอีกน้ำพริก เอาเพิ่มอีกหนึ่งดีกว่าอันนี้
เรียกมาเลยครับ
อะไรนะ
ปลาทูปลาร้าครับ
เอาปลาทูปลาร้าเนี่ยเท่าไหร่
30 บาทครับ
ไปไหนแล้วอีกคนที่สั่งให้ที่ว่าลูกสุดท้ายไปไหนแล้ว
นี่ไง
ไม่ใช่อีกคนเสื้อแดงนะ
คนเสื้อแดงไม่รู้
ไปบอกเหลือไหมเหลือไหม
ไม่รู้ใครไปเอาอยู่ ขอบคุณครับ
ปลาทูปลาร้าไง
30 บาทเหรอ
อืม แถวนี้ถือว่ากับข้าวราคาสูงอยู่นะ ถ้าเทียบกับ ราคาต่างจังหวัด น้ำพริกขนาดนี้ปกติกรุงเทพไม่เกิน20นะ พริกปลาทูปลาร้าธรรมดา30 บาท ถือว่าแพง แต่ก็กินฮะ <laughs> ความอยากกิน ครับวันนี้ก็ขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขับไปแวะไป